ดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่ห้องเรียนประถมวัยชั้นอนุบาลสองนะคะ ของโรงเรียนการกุศลในพระพุทธศาสนาวัดในวังพระอารามหลวงค่ะ เราก็อยู่ในสาระการเรียนรู้ที่สามนะคะสัตว์หลากหลายน่ารู้
สาม
แล้วก็เป็นเรื่องที่สี่แล้วด้วย คุณครูจ๊อด
อ่าเรื่องที่สี่นะคะ สัตว์ที่เป็นอันตรายนะคะ สัตว์ที่เป็นอันตรายได้แก่อะไรบ้าง อ่าเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ สัตว์ที่เป็นอันตราย อ่าสัตว์ที่เป็นอันตรายหมายถึงสัตว์ที่สามารถทำให้สิ่งมีชีวิตถึงแก่ความตายนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการล่าหรือการปกป้องตัวเองจากอันตรายนะคะ สัตว์จำพวกนี้มีหลายสายพันธุ์อาจจะดูรูปอาจจะมีรูปร่างที่ดูไม่อันตรายนะคะ และไม่ และไม่อันตรายอย่างเช่น ช้างป่านะคะ ซึ่งอาจมีรูปร่างไม่น่ากลัว แต่มีพละกำลังที่มหาศาลสามารถทำให้เกิดอันตรายหรือถึงแก่ความตายได้ค่ะ
คุณครูจ๊อดก็ได้บอกความหมายเกี่ยวเกี่ยวกับสัตว์อันตรายไปแล้วนะคะ แล้วก็ยกตัวอย่างให้เด็กๆดูแล้วด้วยค่ะ อย่างเช่นช้างป่านะคะ ที่เป็นอันตราย ต่อเรานะคะ เดี๋ยวเราไปดู คุณครูยกตัวอย่างสัตว์ที่เป็นอันตรายให้เด็กๆดูนะคะ เป็นตัวอย่างนะคะ เราไปดูนะคะ ตัวแรกก็คือแมงป่องนะคะ
ก็
แมงป่องก็ เป็นสัตว์ก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีอันตรายแล้วก็มี
อ่าพิษของเขาก็จะอยู่ที่หางนะคะ
ใช่ค่ะ เมื่อเวลาโดนกัดไปแล้วนะคะ ก็จะทำให้เราเนี่ยค่ะรู้สึกเจ็บปวดใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็สัตว์ไปตัวอะไรคะเด็กๆดูสิคะมีขาเยอะแยะเลย
อ่าต่อไปก็จะเป็นตะขาบค่ะ
อ่าช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงหน้าฝนใช่ไหมคะคุณครูจอร์จสัตว์พวก่นี้เนี่ยจะเยอะมากเลยค่ะเพราะว่าฝนตกเขาก็อาศัยไม่ได้เขาก็เลยหนีน้ำเข้ามา
ใช ใช่ค่ะ หนีน้ำเข้ามาในบ้านนะคะระวัง
อาจจะเข้ามาในบ้านบ้านเราก็ได้นะคะตะขาบก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษเลยค่ะ ถ้าเด็กๆโดนกัดเด็กๆก็จะเกิดอาการเจ็บ
บางคนแพ้เลยนะคะแพ้ถึงเข้าโรงพยาบาล
ค่ะจนถึง อ่าต่อไปค่ะงูนะคะ
โอ้
งูก็ถือเป็นสัตว์อันตรายมากเลยค่ะ ที่เด็กไม่ควรเข้าใกล้นะคะ ช่วงนี้เป็นหน้าฝนงูจะชุกชุมมากเลยนะคะ เด็กๆก็ดูแลตัวเองก็ระวังสัตว์มีพิษเหล่านี้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูสัตว์ที่ว่า อีกสามตัวนะคะ เป็นสัตว์ที่มีพิษแต่อาจจะไม่มากใช่ไหมคะคุณครูจอร์จ
ใช่ค่ะอาจดูอาจจะไม่อันตรายนะคะแต่ก็อันตราย
แต่เขาก็แฝงไปด้วย อันตรายด้วยหนูนะคะหนูเด็กๆเคยเห็นไหมคะ คนที่เป็นโรคฉี่
โรคฉี่หนูู
หน นะคะ เวลาเราไปตามทุ่งนาเนี่ยค่ะ อ่า หรือว่า
อ่าโรคฉี่หนูเขานะคะเขาจะมากับน้ำนะคะ
จะอยู่ในน้ำ ในช่วงหน้าฝนนี้เหมือนกันเลยค่ะฉี่หนูนะคะ บางคนนะอาจจะทำให้ถึงเสียชีวิตได้นะคะเมื่อ
ใช่ค่ะ
พิษนั้นนะคะเข้าสู่ร่างกายนะคะ อาจจะทำให้คนเราเนี่ยติดเกิดอาการติดเชื้อได้ค่ะ ยุงนะคะ เราอาจจะมองว่าเป็นสัตว์ที่ไม่มีพิษ
อ่า ไม่อ่าใช่ค่ะ
หรือว่าเป็นสัตว์ที่ว่าอยู่กับคนเราเราโดนกัดอาจจะไม่เป็นอันตรายแต่ว่าเขาก็แฝงไปด้วยพิษใช่ไหมคะน้ำลายของยุงค่ะ
ใช่ค่ะ
เวลาเราโดนกัดเข้าไป
อ่าเขาก็จะมีเชื้อนะคะอ่าอย่างเช่นถ้าโดนกัดบ่อยๆหรือโดนกัด แบบ อ่าบ่อยๆอ่ะลูกอาจจะทำให้เกิดโรคนะคะ
อ่า ใช่
อย่างเช่นโรค
ไข้เลือด
ไข้เลือดออก
ออกได้นะคะ
หรือโรคไข้มาลามาลาเรีย
ลาเรียค่ะแมลงวันเนี่ยค่ะเด็กๆอาจจะมองว่าเป็นแมลงที่ธรรมดาแต่ว่าแมลงวันเนี่ยค่ะตัวดีเลยค่ะเพราะว่าบินไปทั่วทั่วไปบางครั้งเรากินอาหารอยู่นะคะแมลงวันเนี่ยมาตอมแต่ก่อนหน้านี้แมลงวันอาจจะไปตอมสิ่งสกปรกเราอาจจะไม่รู้ใช่ไหมคุณครูจ๊อบอาจจะทำพอแมลงวันมาตอมอาหารที่เรารับประทานเข้าไปอะค่ะอาจจะเกิดการปนเปื้อนของสิ่งต่างๆอาจจะเราทำให้เกิดเราท้องร่วง
ใช่ค่ะ ให้ อ่า เป็นอ่าท้องร่วงเป็นโรคอหิวาตกโรคนะคะ
อ่า ได้ค่ะเนี่ยค่ะสิ่งสัตว์ที่มีพิษนะคะ อ่าสัตว์บางบางชนิดอาจจะมีพิษร้ายแรงแล้วก็ไม่ร้ายแรงแตกต่างกันไปแต่ว่าก็ถือว่าเป็นสัตว์ที่มีพิษนะคะถ้าเด็กๆหลีกเลี่ยงได้ก็ควรจะหลีก
ใช่
เลี่ยงนะคะเดี๋ยวเราไปดูใบงานกิจกรรมกันดีกว่าค่ะคุณครูจอร์จ
ใบงานกิจกรรมนะคะเขาบอกว่าให้เด็กๆนะคะ อ่านคำตามครูนะคะหรือเขียนพยัญชนะในช่องว่างให้สัมพันธ์กันค่ะ
ค่ะเด็กๆดูสิคะจุดประสงค์ของกิจกรรมนี้นะคะให้เด็กๆสังเกตความเห็นเกี่ยวกับลักษณะของสัตว์ที่เป็นอันตรายแล้วก็บวกเกี่ยวกับ อันตรายจากสัตว์และการป้องกันอันตรายค่ะจุดจุดประสบการณ์สำคัญก็คือการรักษาความปลอดภัยนะคะเด็กๆดูสิคะในนี้ค่ะเขายกตัวอย่างสัตว์มาให้ทั้งสี่ชนิดเลยมีอะไรบ้างคะ
อ่า มีผึ้งนะคะมีง
แล้วก็มีงู
ู
มีแมลง
มีแมงป่อง
แล้วก็แมง
แมงมุม
อ่าสัตว์เหล่านี้นะคะเด็กๆรู้เห็นว่าเป็นสัตว์มีพิษไหมคะ
เป็นสัตว์มีพิษทั้งหมดเลยค่ะ
อ่า ใช่ค่ะพิษร้ายแรงทั้งหมดเลย อ่าแรกก็คือผึ้งนะคะเด็กๆดูสิคะในนี้ก็มีสี่คำให้เด็กๆนำคำพยัญชนะนะคะมาเติมในช่องว่างให้ถูกต้องและสมบูรณ์นะคะอ่าผึ้งนะคะสะกดด้วยตัวผอผึ้งนะคะให้เด็กๆใส่ตัวผอผึ้งเติมในช่องว่างให้ถูกต้องแล้วก็สมบูรณ์นะคะเราก็จะได้คำว่าผึ้งที่สมบูรณ์ค่ะ
ผึ้ง อ่า ต่อไปงูนะคะ
งูนะคะ สะกดด้วยงอ
ง
งูนะคะอ่าเราก็นำงองูมาใส่ในช่องว่างนะคะให้สมบูรณ์นะคะก็จะได้คำว่างูนะคะต่อไปก็จะเป็นคำว่าแมงป่องนะคะอ่าตัวอะไรที่หายไปคุณครูจอร์จ
ู แมงป่อง อ่า ตัวที่หายไปนะคะ ก็คือมอม้าค่ะ
อ่าเราไปนำตัวมอม้าตรงนี้ค่ะมาเติมในช่องว่างให้สมบูรณ์และถูกต้องนะคะเราก็จะจะได้คำว่าแมงป่องนะคะสุดท้ายค่ะคำว่าอะไรคุณครูจอร์จ
อ่า คำว่าแมงมุมค่ะ
อ่าเด็กๆดูสิคะตัวอะไรหายไป
อ่า ตัวอะไรหายไปเขาเรียกว่าตัวมอม้าค่ะ
มอม้าเช่นกันค่ะแล้วก็ไปเอามอม้าเนี่ยค่ะมาเติมในช่องว่างให้สมบูรณ์นะคะก็จะได้คำว่าแมงมุมนะคะก็ถือเป็นการทำกิจกรรมเสร็จเรียบร้อยแล้วก็สมบูรณ์ค่ะเดี๋ยวเราไปเรียนต่อในวิชาภาษาไทยกันดีกว่านะคะเราก็ยังอยู่ในตัวพยัญชนะภาษาไทยทั้ง สี่สิบสี่ ตัวนะคะวันนี้นะคะมีตัวอะไรบ้างคะยกมาให้เด็กๆตั้งหกตัวเลย
อ่า ตัวอย่างนะคะ อย่างเช่นตัวฟอฟันฟอพอสำเภาพอมอม้ามอยอยักษ์ยอรอเรือรอลอลิงลอค่ะ
อ่ามีตั้งหกตัวก็มีฟอฟัน พอสำเภามอม้า ยอยักษ์ รอเรือ แล้วก็ลอลิงนะคะ
ลิง
ให้เด็กๆเขียนตามรอยเส้นประเหมือนเดิมเลยค่ะ จากจุดเริ่มต้นไปหาจุดที่สิ้นสุดนะคะ แล้วก็หลังจากนั้นให้เด็กลองฝึกเขียนพยัญชนะ โดยไม่มีตัวเส้นประ โดยเว้นช่องไฟไม่ห่างเกินไป แล้วก็ไม่ชิดเกินไปนะคะ เป็นการฝึกฝนให้นักเรียนหัดเขียนตัวพยัญชนะภาษาไทยนะคะ
ค่ะ
ในนี้คุณครูยกตัวอย่างให้เด็กดูสองตัวอย่างก็คือฟอฟัน แล้วก็พอ
พอสำเภาค่ะ
สำเภานะคะลองยกตัวอย่างวิธีการเขียนให้เด็กเขียนตามคุณครูในรูปแบบลักษณะแบบนี้นะคะ อ่าแล้วก็
อ่าบางคนจะเขียนสามตัวก็ได้นะคะอ่าสี่ตัวก็ได้สองตัวก็ได้นะคะแต่ให้เขียนต่อลงมานะคะ
หรือสี่ตัวก็ได้ใช่ไหมคะ อ่า ใช่ค่ะ แล้วก็เขียนให้ครบทุกตัวเลยค่ะ
ตัว
แล้วก็อย่าลืมระบายสีภาพตกแต่งใบงานของตัวเองให้สวยงาม เขียนชื่อทุกครั้งเวลาส่งคุณครูนะคะ ก็เป็นอัน
ค่ะ เสร็จเรียบร้อย
เสร็จ กิจกรรมนี้นะคะ วันนี้คุณครูเพและคุณครูจอร์จก็ขอจบคลิปการสอนไว้เพียงแค่นี้นะคะ ให้เด็กๆไปทำใบงานแล้วก็
สนุกกับการระบายสีตกแต่งภาพนะคะ
ใช่ค่ะ อ่าตกแต่งใบงานให้สวยงาม แล้วก็ทำใบงานให้ถูกต้องนะคะ ส่งคุณครูในกลุ่มไลน์ทุกครั้งในอัลบั้มที่คุณครูสร้างให้นะคะ วันนี้คุณครูเพและคุณครูจอร์จก็ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดี